สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่อง iPad mini 6 กันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยปอยเล็ง iPad mini 6 มาสักพักนึงแล้วนะคะ เพราะอยากได้ iPad ที่ขนาดเล็กพกพาสะดวกค่ะ จนโปรปลายเดือนปอยเห็นว่า iPad mini 6 ลดราคาเหลือประมาณ 16,000 บาทนะคะ ก็เลยกดสั่งซื้อมาค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านที่ปอยสั่งซื้อมาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ที่ปอยสั่งมาก็จะมีทั้งตัว iPad นะคะ เคส แล้วก็ฟิล์มค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัว iPad กันก่อนเลยนะคะที่ปอยสั่งมาจะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ เป็น iPad mini 6 สีม่วง ความจุ 64 GB Wi-Fi นะคะ วันผลิตผลิตเมื่อ 11 เดือน 4 2566 นะคะ ก็เป็นของใหม่ผลิตมาไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ทีนี้มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีที่สำหรับแกะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในกล่องก็จะมีตัว iPad นะคะ เปิดดูสีก่อนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีม่วงสวยเลยนะคะ สีจะคล้ายๆกับ iPad Air 5 สีม่วงค่ะ มาดูที่ของอื่นๆในกล่องกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือใบแนบนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสายชาร์จค่ะ เป็นสาย Type C to Type C นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอะแดปเตอร์ค่ะ เป็นอะแดปเตอร์ Type C นะคะ ทีนี้ต่อมามาดูที่ตัว iPad กันค่ะ อย่างแรกที่ปอยจะทำเนี่ยจะเป็นการติดฟิล์มนะคะ เพราะว่า iPad เพิ่งแกะออกมายังไม่มีฝุ่นติดฟิล์มง่ายค่ะ มาติดฟิล์มกันก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ สำหรับฟิล์มที่ปอยใช้จะเป็นฟิล์มโฟกัสแบบด้านนะคะ อันนี้จะไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะคะ เป็นฟิล์มธรรมดาค่ะ ที่ปอยชอบฟิล์มแบบด้านก็เพราะว่าให้สัมผัสดีนะคะ เวลาเขียนเนี่ยจะไม่ลื่นเกินไป แล้วก็ไม่ฝืดจนเกินไปค่ะ แล้วก็ช่วยลดรอยนิ้วมือ แล้วก็แสงสะท้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัวฟิล์มจะเป็นแบบนี้นะคะ มีเบอร์1กับเบอร์2ค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะดึงเบอร์1ออกมาก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นสติกเกอร์ในการติดฝุ่นออกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากติดฟิล์มลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ลอกฟิล์มเบอร์ 2 ออกมานะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัว iPad กันค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยดีเลยค่ะ จะมีกล้อง 1 ตัวนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างจะเป็นที่เสียบชาร์จพอร์ต Type C ค่ะ มีลำโพงนะคะ แล้วก็ที่ด้านบนก็มีลำโพงค่ะ ปุ่มเปิดปิด ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ นี่ค่ะ สำหรับปุ่มต่างๆก็จะมีเท่านี้นะคะ ทีนี้ลองเปิดเครื่องดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ activate เครื่องแล้วก็เซตค่าต่างๆไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะเริ่มจากทดลองปากกาก่อนค่ะ ปากกาก็จะมีทั้ง Apple Pencil 2 แล้วก็ Stylus นะคะ Stylus ก็จะมี goojodoq 12 goojodoq 13 แล้วก็ปากกา Joyroom แบบ 2 ระบบค่ะ มาเริ่มจาก goojodoq 12 ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะทดลองเขียนกับแอป Good Note นะคะ นี่ค่ะ สำหรับการเขียนกับปากกา Stylus ต่างๆ ก็ทำได้ดีนะคะ อันนี้เป็น goojodoq 13 ค่ะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็น Joyroom แบบ 2 ระบบนะคะ เขียนได้ทั้ง iPad แล้วก็ iPhone ค่ะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็น Apple Pencil 2 นะคะ ติดที่ด้านข้างเพื่อเชื่อมต่อก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็เชื่อมต่อกับ Apple Pencil แล้วนะคะ นี่ค่ะ สำหรับการเขียนกับปากกาต่างๆ ก็ทำได้ดีนะคะ ขนาดก็กระทัดรัดเหมาะมือค่ะ ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองเปิด YouTube ดูนะคะ มีหลายๆคนสงสัยค่ะว่าต้องใช้สายแบบไหนในการเชื่อมต่อนะคะ ค่ะ ภาพก็ชัดเสียงชัดเจนดีเลยนะคะ สำหรับคลิปแกะกล่องเดี๋ยวปอยจะทดลองคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวเคส iPad กันบ้างค่ะ นี่ค่ะ สำหรับเคสที่ปอยสั่งมาจะเป็นของยี่ห้อ HEAL อันนี้นะคะ เป็นเคสสีม่วงอ่อนค่ะ ด้านหลังจะเป็นใสๆมีลายจุดแบบนี้นะคะ ดูน่ารักดีเลยค่ะ ลองเปิดดูนะคะ ด้านหลังตัวเคสจะเป็นใสๆแบบนี้ค่ะ มีลายจุดน่ารักนะคะ แล้วก็สำหรับตัว cover เนี่ยสามารถถอดออกได้นะคะ ติดด้วยแม่เหล็กค่ะ ถ้าเราไม่อยากจะมีปกเราก็สามารถถือแบบนี้เดี่ยวๆได้นะคะ สำหรับวัสดุก็ยืดหยุ่นค่ะ เดี๋ยวลองใส่กับ iPad ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้พอดีสวยเลยนะคะ ทางขวาจะมีช่องสำหรับใส่ปากกาค่ะ ใส่ Apple Pencil ก็ได้ หรือว่าจะใส่ปากกา stylus ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่เป็น goojodoq 13 ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ชาร์จเข้าปกตินะคะ สำหรับตัว cover ก็จะเป็น Auto Wake นะคะ เปิดขึ้นมา iPad ก็จะติด ปิดไป iPad ก็จะดับอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ตัว cover ก็สามารถพับตั้งได้นะคะ ตั้งได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเคสที่น่ารักดีเลยค่ะ ที่สำคัญที่ปอยชอบก็คือมีลายข้างหลังน่ารักมากเลยนะคะ เคสอันนี้ก็น่ารักถูกใจนะคะ สีก็หวานมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปแกะกล่อง iPad mini 6 ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวปอยใช้ไปอีกสักพักหนึ่งจะมารีวิวอย่างละเอียดอีกทีนึงค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ